สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง Tam_Rack กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอเมนูผัดกระเพราเนื้อ
ใส่พริกกระเทียมฮะ ประมาณ แล้วแต่ความชอบว่าเผ็ดชอบเผ็ดไม่เผ็ดฮะ ผัดให้หอมนะครับ มีเทคนิคนิดนึงนะครับถ้าเราผัดอะไรที่มันมีสาบนิดๆอ่ะเราจะ เอาน้ำมันเอ้ยไม่ใช่น้ำปลานะฮะ มาทำอย่างนี้เลยฮะเพื่อดับกลิ่นนะฮะ
ดับกลิ่นกระทะ
ใช่ นี่ฮะแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลย มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ต้องรอให้มันสุกมากเราปรุงเลย
อันนี้เรียนมาใช่ไหม
มั่วครับ ไม่แต่พี่มันมีส่วนจริงๆนะ ผงปรุงรสครับ1ช้อนชา ตัดน้ำตาล1ช้อนชาครับ ยากนะ น้ำมันหอยนะฮะ1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วนะครับเราใส่ใบกะเพราลงไปเลยปึ๊บ